สวัสดีครับ ผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าวคดีแชร์ลูกโซ่ นะนางแบบชื่อดังพิงกี้สาวิกานะฮะ คดีแชร์ลูกโซ่เป็นคดีที่มีพฤติการร้ายแรงนะครับ นะความเสียหายจำนวนมาก นะครับมูลค่าเงินนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายจำนวนมาก แนวคำตัดสินของศาลที่ผ่านมาในฐานะที่เคยเป็นทนายจำเลยมาก่อนเนี่ย ศาลไม่เคยให้ประกันตัวเลยครับ นะคดีที่ผมทำมาเนี่ยศาลให้ประกันตัวหลังจากติดคุกมาแล้ว1 ปี 1 ปีถึงให้ประกันตัว นะครับเพราะฉะนั้นคดีประเภทนี้ นะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านไปดูแนวคำตัดสินนะ100 คดี 80 ถึง 90% ศาลจำคุกหมด ลูกความผมตอนที่ทำคดีเนี่ยนะครับในคดีนั้นน่ะ จำคุกเป็นแสนปี คดีประเภทนี้จึงมีโอกาสรอดคุกน้อยมากเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติจำเลยทำผิดจริงรับสารภาพดีกว่าแป๊บเดียวออกจากคุกแล้ว คดีนี้ติดคุกสูงสุดไม่เกิน20 ปี นะจำนวนกรรมคิดจากจำนวนผู้เสียหาย กรรมละ5 ปีคูณเข้าไปจำนวนผู้เสียหายอย่างคดีนี้เป็นหมื่น พี่น้องประชาชนลองคูณเข้าไป การขอประกันตัวในอดีตที่ผ่านมาเราไปดู แนวคำ วินิจฉัยศาลไม่เคยให้ใครประกันตัวเลย ยื่นประกันกี่ครั้งก็ได้อุทธรณ์ก็ได้แต่ศาลไม่ให้เพราะอะไรประกันไปก็หนี นะครับเพราะเงินความเสียหายมันเยอะ นะครับไม่มีปัญญาเอาเงินมาคืนหรอกดูจากคดีนี้แล้วทรัพย์สินที่ยึดได้นี่ก็น้อยมาก นะ ฝากเตือนนักลงทุนอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆอย่าหลงเชื่อคนดังดารายูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์อย่าไปหลงเชื่อ ผลตอบแทนสูงๆไม่มีจริงครับมีแต่เรื่องมิจฉาชีพทั้งนั้น เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ให้ด้วย จากทนายคลายทุกข์